ไป ไป เออระวัง เอออะไรเป็นไรเอิญ
โห เอิญแผลใหญ่มากนะ เดี๋ยวครูจะเรียกรถ1669ให้มารับเอิญไปเย็บแผลนะ
หนูจะเป็นอะไรมากไหมคะ แล้วหนูต้องเสียตังค์เยอะไหม
ไม่ต้องกังวลนะเอิญ เดี๋ยวครูจะโทรหาแม่ของเอิญให้นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้เอิญเรียนวอลเลย์บอลแล้วเกิดอุบัติเหตุล้มหัวแตกค่ะ โรงเรียนกำลังจะพาเอิญไปที่โรงพยาบาลใกล้ๆนี้นะคะ
ตายแล้วค่ะคุณครู ลูกฉันเป็นอะไรบ้างไหมคะ แล้วไปโรงพยาบาลก็ต้องเสียตังค์เยอะเลยใช่ไหมคะ
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทางโรงเรียนของเรามีประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนทุกคนค่ะ สามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้สูงสุด 6,000 บาทต่อครั้งเลยนะคะ
ดีจังเลยค่ะคุณครูที่เสียเงินไป180 บาท คุ้มครองได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ ขอบคุณทางโรงเรียนมากเลยนะคะ
คุณแม่สบายใจแล้วนะคะงั้นสวัสดีค่ะคุณแม่
อย่าลืมมาทำประกันภัยกับทางโรงเรียนกันนะคะ